สวยงาม สวยงาม มาแบบเบิ้ลๆอย่างเงี้ยชอบเลย
Robotic, hypnotic, robotic, rock your body, hypnotic.
เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกมคุณฮาโลวีน let's go let's go วันนี้เรามาทำที่ 1,000 บาทนะครับผมเริ่มเป็นที่สัก120ไปฮะ bet สูงแม่งเลยนะผมใจแม่งเลยใจหน่อยไป เราใจแม่งเลยแล้วแล้วแปลงให้ด้วยไงแล้วแปลงให้ด้วยไง แล้วมันแปลงให้เลยไง บอกแล้วว่าเราใจเรามากับดวง เอาดิ รับเต็มๆอยู่ที่ 1,600 ครับผมไปดิ นี่อ่ะแปลงให้อีกแล้วไงแล้วมันแปลงให้อีกแล้วแล้วแบบ ล็อตใหญ่ล็อตใหญ่เว้ย ถ้าแบบว่าแบบมาเต็มกำนี่คือแบบว่าหืออลังการมาจัดเลย 4,080 โอเคโอเค เราเข้า scatter เลยปะนี่เราจะเข้า scatter ปะนี่สวยงาม สวยงามแล้วเข้า scatter เลย หมุนฟรี8ทีนะครับผมไปครับผม ถ้าได้ Y จะขยับนะ Y จะขยับบนเพานี่อย่างนี้อย่างนี้เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูนะครับผมแล้ว Y จะขยับนะครับผมคันจมูกเลย รับไปเต็มๆที่ 1,400 นะครับผมโอเค 1,040 นี่กระดึบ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  อุ้ยแล้ว Y มาเยอะว้าว รับไปที่ 1,300 นะผมสะสมขึ้นไปทีละพันทีละพัน ตัวใจเบา500แล้ววายมาอีกสวย เหลือ3ครั้ง รับไปเต็มๆนะครับผมรับไปเต็มๆอยู่ที่ 2,204 นะครับผมโอเค เรียงกันจัดเรียงกันจัดเรียงกันจัดเลย แล้วผมโอ้โห 2,900 โอเค สวยงาม สวยงามบราโวบราโว ครับผมเราไปเต็มๆอยู่ที่ 2,900 ครับผมโอเค เราสุดท้าย โอ้โหวายอย่างสวยเรียงอย่างสวยเอาวาย เรียงวายโคตรสวย แล้วผมรับไปที่ 4,000 เป๊ะ นะฮะ ยอดรวมทั้งหมดครับวันนี้ยอดรวมทั้งหมด 44,000 ครับผมโอเค งั้นเดี๋ยวขออนุญาตเพิ่ม bet เลยแล้วกันไหนๆก็แบบไหนๆก็แล้วมันแปลงวายเป็นมือกระดูกแล้วก็เบาะเข้าไปดิ โอ้โหว่าจะขยับ bet เท่าไหร่ไหนๆมันกำไรซะละ เราไปที่ 1,800แล้วผม ไป ขอจะเป็น240เลยนะครับผม เทอร์โบ ไป อุ้ยเขากระดูกมา จัดว่าแจม จัดว่าแจม พอรับไปเต็มๆนะครับผม อยู่ที่ 3,600โอเคโอเค งั้นอย่าเพิ่งเทอร์โบเลยดีกว่าเดี๋ยวตกใจเดี๋ยวตกใจ สวยงาม สวยงาม มาแบบเบิ้ลๆอย่างเงี้ยชอบเลย โอ้โห รับไปเต็มๆอยู่ที่ 8,600 โอเค แล้วเข้า scatter อีกรอบไปแล้วมา4ตัวเลย บอกเลยจบรอบนี้คือพอไปบุญฟรี12ที แล้ววายมา2ตัว สวยงาม สวย เราไปเต็มๆอยู่ที่ 2,160 ไปครับผม7ที แจม มันต้องแต่งมาแบบหลายๆอย่างนี้ดิหลายแบบเยอะๆหน่อยมาแบบที่ โอ้ยเกือบเต็มกราฟขาด5ช่อง เกือบเต็มกราฟแล้วขาด5ช่องได้มา 2,000 ได้มาเบาเกินได้มาเบาเกิน เนี่ยเกือบเต็มกราฟอีกอะ 6,800 สวยสวย มาดีมาดี เบา โดดยับยับโดดยับยับอะไอตัวเนี้ย เหลืออีก2ที เหลืออีก2ทีแล้วผมมารับไปที่ 2,900 แล้วผมเหลืออีก2ที2ทีเท่านั้น 7,900 เกือบ 8,000 นะรอบสุดท้ายขอแบบแตกเยอะๆหน่อย มันให้มาแค่นี้มันให้มา 4,000 ก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันครับผม See you goodbye.